อืมสวัสดีครับพบกับพบกับผมนะครับสุลเกมเมอร์ต้องแนะนำตัวหรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องก็ได้นะฮะ เออจะสอนวิธีทำนะครับเห็นหลายคน ไม่ไม่หลายคนอะอ่ะบางคนอะที่แบบไม่รู้ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนฟอนต์ H1 ยังไงนะครับฟอนต์ h1z1 นะครับ อันดับแรกที่ผม ดูว่าอ่ะผมดูฝรั่งมาผมก็อยากแบ่งปันนะฮะ ดูฝรั่งเขาทำมาอย่างแรกนะครับไปที่เกม มาที่ Steam นะเข้า Steam ก่อนเกม h1z1 ก็คลิกขวาตรงนี้เลือกอันสุดท้ายแล้วก็มาที่ อันนี้นะอันที่สามแล้วก็ เข้าที่เบราว์เซอร์นี้ครับอันแรก แล้วก็หาคำว่า คำว่าอะไรวะ ยู ไอ นะฮะ แล้วก็ อันนี้นะฮะ แล้วก็ฟอนต์ นี่นะครับ เออเข้ามาที่ไฟล์พวกนี้แล้วก็ ทำการ สร้างโฟลเดอร์นะครับสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา คุณจะตั้งว่าอะไรก็ได้แบบว่า backup ก็ได้เพื่อ backup ไฟล์พวกนี้นะครับ ส่วนส่วนผมเขียนเป็นว่า own h1z1 นะครับ คือ สร้างไว้ฮะเอาไว้เก็บไฟล์พวกนี้ แล้วเราก็ทำการ copy copy ไฟล์นะครับแล้วก็มาไว้ที่โฟลเดอร์ที่เรา ที่เราสร้างไว้ แค่นี้นะครับ ก็ได้มาแล้ว backup ส่วนเอ่อ ส่วนฟอนต์นะครับผมฟอนต์ ฟอนต์ก็จะ <coughs> เข้ามาที่เว็บนี้นะครับเว็บเอ่อ dafont นะครับ dafont dot com เดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้ link แล้วทีนี้ก็ ทำการเลือกอ่ะเดี๋ยวผมจะเซฟนี้ไว้ก่อนเอ้ยผมเข้าใหม่เลยก็ได้ dafont dot com นะฮะ นี่ครับหน้าตาเว็บก็จะเป็นเงี้ยถ้ากด link ที่ผมใส่ไว้ข้างล่าง YouTube ไว้ ก็สามารถเลือกได้นะครับแบบมีหลากหลายนะครับว่าฟอนต์เราจะเป็นยังไง แต่ดูตรงนี้นะฮะจุด จุดเอ่อจุด จุด ที ที เอฟ นี่คือแบบว่า เราสามารถใช้ได้นะฮะแบบฟอนต์มันก็จะมีตัวอย่างให้ดู คือสามารถใช้ได้ในเกมนะ ที ที เอฟ นี่ แล้วเราก็มีหลากหลายครับมีหลากหลายให้เลือก เนี่ยมีอย่างนี้ แต่ของผมชอบอันนี้ฮะผมชอบอันนี้ ผมก็จะทำการกดเอ่อเลือกตรงนี้นะเป็นมีเดียมพอนะฮะมีเดียม แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ไปที่ที่เราดาวน์โหลดมานั่นแหละฮะ ทำการแตกไฟล์ ก็จะได้ไฟล์นี้มา ดูก่อนนะว่ามันทำไง อ่า ทำการ ทำการแตกไฟล์นะครับ แล้วก็จะได้ไฟล์นี้มา ได้ไฟล์มาปุ๊บ เอ่อ ผมลืมบอกนะครับ นี่คือฟอนต์ที่เราเข้า h1 เข้าใน Steam นั่นแหละฮะ h1 ยู ไอ แล้วก็มาที่ฟอนต์นะฮะ ให้ทำการลบอันนี้ไปเลยนะครับ ลบไอ้พวกนี้ครับ ยกเว้นสองตัวนี้นะ ลบพวกนี้ไปก่อน กดทำการลบไปเลยครับ เพราะว่าเรามี backup อยู่แล้วนะฮะ คือก็คือที่เราที่ผมบอกให้ Copy แล้วไปวาง คือได้มาปุ๊บเราก็จะเอาไฟล์ที่เราแตกไฟล์มามาใส่ในนี้ครับ หนึ่งครั้ง ใส่ไปหนึ่งครั้งก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ Copy แล้วก็วางมันไป สิบ ครั้งนะฮะ ผมจะกด Ctrl V เอานะฮะ วางไปแล้ว อันนี้ไม่รวมกับอันแรกที่ใส่นะฮะ ประมาณ สิบเอ็ด ครั้งอะ ถ้าเกิดรวมอันแรก ถ้าไม่รวมก็ สิบ ครั้งละ ตอนนี้หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ <coughs> ก็จะได้ สิบ ไฟล์นี้นะฮะ พอ สิบ อันเสร็จแล้วเราก็มาที่ backup เรานะ ที่เรา ที่เรา backup ไว้ ที่เราดึงมาจากไฟล์จริงอะ ไฟล์แรกของอันนี้แหละ ก็จะทำการเปลี่ยนชื่อมันนะครับ Copy แล้วก็มาใส่
อ้อ
อันนี้
ข้าเป็นเพียงเศษเสี้ยวของ
ส่วนอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อนี้นะฮะ
บนโลกนี้ ที่ใดกันเล่า
เปลี่ยนไปทุกอันนะทุกฟอนต์นะครับ
ความ
เรียงตามลำดับเลยฮะ
ของข้า โปรดมอบความรักให้แก่ข้าเถิด
นี่นะฮะ ก็จะทำการ Copy เรื่อยๆนะฮะ Copy ก็เอาไปใส่ในนี้แทน เอามาวางในนี้ อ๋อ ถึงไหนแล้ว ถึงไลน์แล้วนะฮะ Copy ผม Ctrl C เอานะ Copy ก็มา Ctrl V ตรงนี้ Copy ไปเรื่อยๆครับ ไปทุกไฟล์ครับ จนมันครบอะ
You hope this me so know why because I am the husband. Please tell me is I can just come back to me.
นี่จะเป็นไฟล์สุดท้ายแล้วนะฮะ เฮ้ย ไม่ได้ copy ไฟล์ดิ เปลี่ยนชื่อนะฮะ เปลี่ยนชื่อมันนะฮะ อย่างเงี้ย ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ก็คือ backup ก็แบบเซฟไว้ในเครื่องนะฮะ เผื่อ เผื่อท่านจะเปลี่ยนไฟล์อะไรแบบนี้ ส่วนนี้ผมก็แค่กดออก แค่นี้แหละครับ แล้วก็เข้าเกม ลองดู
บางครั้งเธอถามคำถามหลายๆข้อเพื่อไม่อาจจะเข้าใจมัน เธอถามว่าความรักนั้นมีตัวตนเป็นอย่างไร เธอถามทุกครั้งที่มองผ่านแต่ก็มองมาไม่เห็นใคร เธอบอกว่าปัญหามันมากมายและทางออก เธอบอกว่าชีวิตมันยากจะพูดในคำตอบ เธอบอกว่าอ่อนแอเวลาต้องทนอยู่คนเดียวเธอบอกว่าไม่มีใครที่จะเข้าใจเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องเธอลองฟังที่ฉันบอกก่อนตัดสินในสิ่งนั้น
เข้าไปดูนะว่าฟอนต์ผมเปลี่ยนหรือเปล่า
เธอลองมองกลับดีๆว่าชีวิตนี้มีใครอยู่ข้างหลัง เธอลองคิดหาเหตุผลสักข้อทำไมต้องแคร์คนอื่น เธอลองนั่งหลับตาและตอบมาว่าเธอเห็นคนอื่นไหมคนอื่นมองว่าเราผิดและตีตาที่เขาเห็น คนอื่นที่ไม่ใช่เราจะรู้ได้ไงในสิ่งที่เราเป็น คนอื่นก็คือคนอื่นเขาคิดอะไรก็ปล่อยไปเถอะ ถ้าเก็บแต่สิ่งไม่ดีแล้วชีวิตนี้จะเจอความ
อ่า จำไม่ได้แล้ว ฟอนต์ตอนแรกมันเป็นไง ชิบหาย เนี่ย ฟอนต์ผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะฮะ แค่นี้เองนะครับ หวังว่าทุกคนคง คงลองทำดูนะฮะ ทำง่ายๆครับ ดูให้เข้าใจ ผมว่าผมอธิบายน่าจะเข้าใจนะฮะ
ให้เธอเอาความเศร้านั้นทิ้งไปกับสายลม ให้เธอเก็บเอาความสุขมาใส่ไว้